ไปเนี่ยก็จะ กลายเป็นให้ข่าวเลยทีนี้ ไอคลิปที่ผมพูดอยู่ในห้องพระทำไมคนสนใจจังวะ แต่ไอคลิปที่ผมพูดเป็นประเด็นคนดูอยู่สี่พัน
รู้สึกจะ รู้สึกจะแปดหมื่นวิวแล้วนะ
แสนครับ
แสนแล้วเหรอ
นั่งบ่นอยู่ในห้องพระมีคนดูแสนกว่าคน แต่พอพูดเป็นประเด็นสี่พันห้า คุณต้องการอะไรกับผม งงมากนะครับ
ต้องถามคนดูต้องถามคนดู
เอองงมากนะแค่พูดว่าเออลุงอย่างเงี้ยในห้องพระนะนั่งอยู่คนเดียวนะเมียไม่ได้ขึ้นนะคนดูแสนสอง
เมื่อเช้ายังแปดหมื่นอยู่เลย
แสนสองครับ
ครับโอ้กระโดดเลย
แต่พอพูดถึงประเด็นสำคัญมากเลยสี่พันห้า เอาจริงเหรอ
นิดเดียวนะนิดเดียว
พี่พี่กลัวพูดแล้วอ่าสองคนนั้นยืนอยู่กลางถนนระวังนะครับ ระวังนะครับ
เอามาอีกครับ ไม่แล้วครับ
โอ้ เอา
อ่ะทนายครับวันนี้เห็นมาที่บ้านลุงพลมามา
คือจริงๆเนี่ยผมผมเข้าใจว่าลุงพลกลับมาแล้ว ก็เลยรับปากกับ เอฟ ซี หลายๆท่านว่าเออทนายอย่าลืมไปให้กำลังใจลุงหน่อยนะ แล้วที่ผมยังไม่มาช่วงวันแรกๆหรือโทรหาอะไรเนี่ยก็คือคิดว่าไอ้เขาปรับตัวมันตกใจ วันนี้ก็เลยซื้อข้าวปลาอาหารเช่นน้ำพริกปลาทู
ครับ
เอ่ออะไรอะแกง เอ่อกุนเชียงสำหรับเด็กๆเนาะ ก็คิดว่าเราเรามีน้ำใจเราก็เอามาให้ เอามาให้ในฐานะที่มานี่ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับคดีนะ
ครับ
คือมานะเพื่อนฝูงเนอะ เพราะว่าลุงพลกับผมเนี่ยรู้จักกันมาก็เกือบเป็นปีแล้วนะทำงานร่วมกันมาระดับหนึ่ง
อืม เป็นยังไงบ้าง
ความสัมพันธ์ความผูกพันมันมี
ครับเป็นยังไงบ้างครับเห็นเมื่อคืนอย่างลุงพลเองก็มีการวิดีโอคอลกับทีมข่าวของเราว่าแกก็เครียดอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อเมื่อคืนหรือเมื่อบ่าย
ได้ให้ให้คำปรึกษาเมื่อคืนครับเมื่อคืน
อ๋อเหรอ
ที่คุยกับพี่ไอซ์ไปครับ
ก็เป็นใครกันก็เครียดครับจริงไหม
ได้มีคำให้คำปรึกษาหรือได้พูดคุยกันไหมครับ
ไม่มีครับยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ ผมมีแต่ดูเขาตามคลิป แล้วก็ยังไม่ได้เจอตัวยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมีแต่โทรไปเออโทรไปครั้งเดียวในวันแรกที่มีข่าวว่าเขาให้กำลังใจ
อืม
เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดจริงๆผมไม่เชื่อผมเคยให้ข่าวไปว่าผมไม่เชื่อว่าเป็นเพจจริงนะ
ครับ
ที่ตอนแรกมีเพจเพจหนึ่งเอามาออกอ่ะ ผมยังบอกว่าไปรอตรวจสอบก่อนเด้ออย่าเพิ่งเสนอไปเดี๋ยวไม่ใช่ คุณตั้มเขาฟ้องเอาเด้อใช่ไหมฮะปรากฏว่า
อืม
เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวยายจะอ่านค่ะ
ตอนบ่ายคุณตั้มแถลงข่าวจริงก็เลยโอ้โหเหมือนกับ เหมือนฟ้าฟาดนะสายฟ้าฟาดลงมา ลุงพลก็คงเบลอในช่วงนั้น
ครับ ในฐานะที่อย่างทนายก็สนิทกับลุงพลมานานพอจะรู้ไหมครับว่าเรื่องอะไรที่แบบ
ไม่นี่ผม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 ก็เหมือนกับทุกท่านที่กำลังดูอยู่เนี่ย
ทนายต้องมีการถอน อืม
คือเราเราก็เงี่ยหูฟัง คนที่ถอนทนายว่าเขาอ้างว่าเป็นเรื่องความเห็นส่วนตัวไม่ตรงกัน
ครับ
ถูกไหมครับความเห็นส่วนตัวไม่ตรงกัน ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่นความเห็นส่วนตัวเรื่องทางคดีอะไรหรือเปล่าก็ต้องไปถามเจ้าตัวเขาเอง ผมไปตอบแทนไม่ได้แต่ผมก็ให้ความเห็นเรื่องความเห็นการถอนทนายไปเมื่อวานไปแล้ว
อืม อืม
โดยหลักการต้องทำอย่างไร
ถ้าได้คุยกับลุงหรือว่าแนะนำลุงอยากจะคุยกับทนาย
อะไรอย่างนี้ ไม่เบื้องต้นผมโทรไปอย่างเดียวว่าเอ้ยลุง กำลังใจเด้อค่อยๆคิด
อืม
ใจเย็น ยังมีเวลาค่อยๆคิดนะครับแค่นั้นเองแล้วแกก็บอกโอเคทนายเดี๋ยวรอผมกลับไปก่อน ก็ปล่อยแก
อย่างทนายสมเกียรติเองเป็นห่วงเรื่องคดีไหมเพราะอย่างคดีน้องชมพู่เนี่ยเดี๋ยว
เอ่อคดีน้องชมพู่พูดตรงๆเลยนะครับผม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 ไม่ได้เกี่ยวข้องมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วไม่ขอตอบ
ช่วงมีนาก็จะต้องขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่ง อืม
ไม่เคยเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้เลยมีแต่เป็นผู้ผู้ฟังผู้ชมที่ดี
อืมเป็นห่วงลุงในการสู้คดีต่อไปไหมครับเพราะว่า
เป็นห่วงแน่นอนเป็นห่วงแน่นอนทุกท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมก็เพิ่งให้ให้ข่าวนักนักข่าวช่องแปดไปว่าการจะเฟ้นตัวทนายเพื่อมาทำคดีน้องชมพู่เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าจะหยิบทนายคนไหนมาทำก็ได้การที่คุณตั้ม หรือทีมงานมาช่วยเนี่ยแอดเวนเจอร์เนี่ย
ครับ
มาช่วยเนี่ย มันเหมือนกับความหวัง
งงมาก
แล้วผมก็ยังใช้คำว่าคุณสมบัติของคุณตั้มเนี่ยเขา เขาใช่เลย
ครับ
ถูกไหมครับทุกท่านคิดเหมือนผมไหมใช่เลย ในประเทศนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาทนายคนไหนมาทำคดีนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติพิเศษ
อืม
คุณตั้มเหมาะสม นะครับแต่การถอนตัวผมตกใจ อ่าลำพังผมไปทำยังสู้คุณตั้มไม่ได้ด้วยซ้ำไปอ่าพูดตรง มีจะมีทนายสักกี่คนที่เหมือนคุณตั้มจริงไหม แต่พอเหมือนกับวันนี้คุณตั้มเหมือนกัปตัน เหมือนกับกัปตันทีมอ่ะแล้วอยู่ดีๆกัปตันทีม ออกไปแล้วอ่ะแล้วลูกทีมจะทำยังไงอ่ะ นะฮะพี่รัชพลก็คงไม่กล้ารับคนเดียวแน่นอนประกันได้เลยไม่กล้า เพราะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่แล้วก็มีความซับซ้อนมาก
อืม
ไม่งั้นคดีมันคงไม่ยาวถึงเกือบหกร้อยวัน
อย่างลุงมีบอกทนายไว้ไหมครับว่าจะกลับมาที่บ้านไหม
ไม่รู้ครับเพิ่งรู้จากพวกเขาว่ายังไม่ถึง แต่ใจจริงผมเข้าใจว่าเมื่อวานถึงแล้ว วันนี้ก็เลยหิ้วข้าวปลาอาหารมาฝากนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรฝากพ่อชาญไว้แล้ว ฝากพ่อชาญไว้แล้ว เนาะ วันนี้เหนือสิ่งอื่นใดลุงพลต้องเรียกสติตัวเองกลับมาก่อนอย่างที่ผมเคยพูดเสมอ
ครับ
อย่าช็อกนาน ตกใจนานไม่ได้ ตกใจแล้วต้องรีบแก้ปัญหาสักพักหนึ่งปรับตัวได้รีบแก้ปัญหา วันนี้อดควรให้ฟ้าถล่มก็ ไม่ใช่การแก้ปัญหาต้อง ต้องรีบปรึกษาหารือกับทีมงานของเขา ซึ่งยังไม่รู้ว่าใครนะ แล้ววันนี้ที่มานี่อย่าอย่าเอาผมไปผูกนะ คือผมมาโดยส่วนตัวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคดีไม่ได้มารับงาน ไม่ได้มาแอบแฝงอะไรเลยมาในฐานะเพื่อน จบเลยแค่นี้
โอเคครับ
เนาะขอบคุณครับเนาะครับ
ครับ แล้วทนายกลับเลยนะครับหรือว่า
จะเดี๋ยวจะลงไปเขาวงครับเดี๋ยวจะไปหาไอ้ดัมมี่หน่อย
จบเลย
อุ้ยจะไปคุย
เข้าใจว่าลุงลุงกลับมาแล้วก็เลย
เออก็เลยซื้อข้าวมาฝาก เพราะ เอฟ ซี หลายคนก็บอกว่าทนาย มาเยี่ยมลุงหน่อยนะอะไรเงี้ยผมก็เลย เอออันนี้
คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
ทีมข่าวป่ะครับ ไม่ใช่นะ เอฟ ซี